สวัสดีครับทุกคนเราอยู่ในเกม Battle Prime กันนะครับ มา เป็นเกมที่ภาพสวยนะคุณผมเพิ่งเข้ามาเล่นวันนี้วันแรก แล้วก็เนี่ยเรามาเริ่มฝึกซ้อมกันเลย มันเป็นโหมดฝึกซ้อมนะ หรือว่ามันมาถึงมันให้เราเข้าเดธแมทเลยก็ไม่รู้ เพราะผมเพิ่งเกิดเข้าเกมเมื่อกี้อะ โอเคเรามาลองเลย ผมเล่นบน iPhone นะ ผมใช้ iPhone Stream เกม ผมไม่รู้ว่ามันกระตุกไหมนะ ผมเพิ่งโหลดมา โอเคทุกคนมา โอ้ ว้าวว้าว ไม่ ภาพสวยมากทุกคนดู
Team Deathmatch mode. Kill enemies and earn points.
ภาพสวยจัดนะทุกคนดูดิ โอ้ กระตุกเลยนะ เดี๋ยวต้องปรับภาพไว้แล้วแหละ ภาพสวย โอเค
We got ahead.
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห มัน โอ้โห คิว
Double kill.
ใครโยนอะไรใส่เรา
Triple kill. Four of a kind.
โอ้โหมัน จัดเลยทุกคน
Five of a kind. Perfect score.
ภาพสวยมาก ไม่ต้องมองแล้ว King Slayer
Kingslayer. Perfect score.
ภาพสวยมากทุกคน
Perfect score.
ยาวเลย เจออย่างนี้
Attention, we are in the final stage.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่กระตุกแล้ว
Kingslayer. Perfect score.
โอ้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 
The battle simulation is almost over.
มันมาก
Perfect score.
บอกเลยครับผม อือหือ ดี
Victory.
นี่โหมดทดลองเล่นนะ ผมต้องปรับภาพใหม่นิดนึงนะ ทำให้ผมกระตุกเกินไป ไอ้ ก็ไม่ได้บอทนะเมื่อกี้ โอเค โอเค ไปยังฐานนะครับผม เป็น first look ที่ดีมากเลยนะ เป็นเกมของ NVIDIA ด้วยทุกคน โอ้ ดี ยาวไปทุกคน เล่นเลยนะ Battle Prime นะครับทุกคน สนุกมากอะ เพิ่งได้เล่นเนี่ย ผมว่าสนุกนะ มา ผมเล่นเกมนี้ยาวๆแล้วแต่ว่าคน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะ มันเกมใหม่นะทุกคน เด็ดจัด เพิ่มระดับ ไม่ต้อง โอเค แต่เมื่อกี้รู้สึกว่ามันยังติดนิ้วเราเกินไป เพราะว่า มันใกล้กัน โอ้ ไปลบเลยอ่ะเพื่อน ยังไม่ได้ทันปรับภาพเลยนะ เป็นคนทุกคนเป็น player เห็น player คือคนนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อวะ ด่านอะไรอีกเนี่ย มีตัวละครเยอะแยะเลยทุกคน น่าจะเป็นความสามารถคล้ายๆCall of Duty อะนะ ผมว่าความสามารถน่าจะแตกต่างกันนะ มาแล้ว Deathmatch
Team Deathmatch mode. Kill enemies and earn points.
Shock therapy.
โอ้ ตายล้ม เป็นคนนะ เราเจอคนแล้ว มา เราบูเยอะไม่ได้แล้วอะ เราไม่มีตัวละครดีๆกับเขาเลย โอ้ย เกือบว่ะ เกือบว่ะ โอเค
Payback.
เอาดิ มา
We got
อย่ากระตุก อย่ากระตุกก่อน
Double kill. Payback.
แล้ว
Triple kill.
ถึง ไงวะคน โอ้โห เราไม่มีตัวละครแล้วนะ เราไปแต่แค่ตัวเดียว ไม่แย่นะคนไม่แย่ยิงได้อยู่ยิงได้อยู่
Attention, we are in the final stage.
ของฝั่งโจรจะเป็นหัวใจสีแดง
The battle simulation is almost over.
ซ้ายมีป่ะ เรามี คิง
Kingslayer. Double kill. Payback.
โอ้ยโอ้ยระเบิดระเบิดมา เรียบร้อยครับ victory ครับ
Victory!
โอเคแล้วทุกคน ยาวไปดิ เอาไปดิ ภาพสวยนะ เป็นเกมที่ดี คุ้มค่านะทุกคน กับการโหลดมา ให้ไป5ดาวเลย นะครับ ผมจะได้ตัวใหม่นะ โอเค อัปเกรดปืนได้อะไรได้ เพิ่มระดับได้ นะครับ ปืนน่าจะซื้อได้แหละ ติดตั้งได้นะฮะ ผมยังไม่พร้อมที่จะลบนะ ผมขอ setting แป๊บหนึ่งนะฮะ ภาพและกราฟิก โหมดแบตเตอรี่ คุณภาพ เล่นแบตเตอรี่กัน โอเค โอเค มันปรับมาแล้วนะครับทุกคน มาอีกสักครั้งสักตราหนึ่งมา แต่ตอนนี้จบมา ผมต้องหาตัวละครมาเพิ่มไม่ได้ว่ะผมเริ่มติดใจเกมนี้แล้ว สนุกนะทุกคน มา เอามาดิเอาไปดิ6 นาทีนะ ที่ดูภาพขนาดโลนะทุกคน
Team Deathmatch mode. Kill enemies and earn points.
โอ้โหเรียบร้อยล้มก่อน sniper น่าสนใจเชแท็ก
Enemies have an advantage.
มีมาด้วย
Payback.
เดี๋ยว
Kingslayer. Double kill. Triple kill. Reloading.
มาเอาดิ สี่คน
Reloading. Reloading.
อ้อมหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยเหี้ยลง
Payback.
คนนะ เล่นกับคนเล่นกับคน
Reloading. Reloading.
เกมดีมากเลยแน่นตึก โดนมาแล้ว
Double kill.
โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนะเกาะผมจะหมดแล้ว โอ้ย โอ้โหไป เอาป่ะเอา
Attention, we are in the final stage.
เนี่ย
Payback. Kingslayer.
จะเอาก็เอาดิ ไฟบอกมา สู้หมดอ่ะ มาแล้ว
The battle simulation is almost over.
โอ้ โหโดดลงมายิงเลยไกล ไอ้บ้าเอ้ยกระโดดลงมา เพื่อนผมไม่ค่อยทำเลย เพื่อนผมไม่ค่อยทำงานเลย Victory แพ้
A victory!
นี่ยืนกลาง เป็นทุกเกมนะทุกคนที่ต้องยืนกลางเลย MVP ป่ะใช่ป่ะ มันบอกตำแหน่งทรงคุณค่านี่คือ MVP ป่ะ สมัครอะไร อ๋อ ไม่เอาอะ ก็ไม่ได้ซื้อ ฮะ นี่ไม่ซื้อไม่มีตังค์นะ อนาคตไม่แน่นะทุกคน ถ้ามันแบบนี้ โอ้โหเปิดลูกซองว่ะ เฮ้ยผมไม่เอาผมว่า ความก้าวหน้าผมไม่ได้ ขอบคุณคนแล้วกันนะ เดี๋ยวดู บังคับได้อย่างเงี้ย มา ลูกซองอีกสักรอบหนึ่งทุกคนนะ สนุกไหมทุกคนว่า ผมว่าสนุกนะ ไม่แย่ทุกคน เป็นเกมที่ดีเลยนะครับ มาทีมเดนแมทเหมือนเดิม รอบนี้เรา เอาลูกซองมาด้วย เอ้ยเต้นได้ อะ นี่ ปักหมุดได้
Attention.
มีสองกระบอก
Team Deathmatch mode.
ดูไป
Kill enemies and earn points.
เวป้านะทุกคน เอ้ยอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนบ้าง ไม่ได้สังเกตนะฮะ โอ้โห สกอตฉันจะคิวนาย เพื่อนมานี่เลย ยิงเลยคน
Double kill. Reloading.
We got ahead.
Triple kill.
โอ้ ก่อนนะ เฮ้ย เอาดิเอาดิ
Reloading.
ไฟอะผมชอบ ยิงกูยิงกู
Payback.
ยิงอะไร
Payback.
ไม่ยากไม่ยาก
Kingslayer. Double kill.
ไม่ยาก
Triple kill.
เดี๋ยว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 
Four of a kind. Kingslayer. Five of a kind.
Attention, we are in the final stage.
อยู่ฝั่งนี้
Perfect score. Payback. Perfect score.
ทุกคนไม่เห็น
The battle simulation is almost over.
Perfect score.
ไม่เห็นจริงอ่ะ
Perfect score.
พวกนี้มันอะไรเนี่ย เรียบร้อย
Victory.
แต้มไม่ได้ผู้เล่นทรงคุณค่าอีกแล้ว เย้เฉียบปะครับ นี่เต้นให้ดูเลย มันเกิน โอเคนะเราจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะเรามาเจอต่อ part หน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามให้ HKT ด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย see you.